สวัสดีนะครับผม ก็มาเทที่เดิมนะผม ต่อจากเมื่อวานนะครับผม อันนี้กองที่เทเมื่อวานนะครับผมยังไม่ได้ดันเลยนะครับผม ทางเข้างานก็จะประมาณนี้ครับผมเนี่ย คันแรกครับผมเปิดงานเลยนะครับผม มาสองคันนะผม เดี๋ยวตามมาอีกสี่คัน เข้ามาเทแล้วครับผม มาเปิดงานก่อนเพื่อนเลยนะครับผม ก็เทจากที่เดิมนะผม ตรงนี้จะทำลานจอดรถนะครับผม มีแทรกเตอร์มีสองคัน แล้วก็แมคโครตัวเล็กนะครับผม ไปแล้วผมเดี๋ยวพาชมตอนดัมนะผมว่าดัมยังไง เทยังไงตรงไหนนะผม โอเคผมนี่อีกคันนึงก็จะมาเทเหมือนกันนะผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเทตรงไหนนะผม จะเทที่เดียวกันหรือเปล่านะครับผม นี่ผมหน้างานก็จะเลื่อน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 หน่อยนะผม เลื่อนหญ้านะครับผม ก็จะดำแล้วนะผมเนี่ยครับผมพาชมตอนดำนะครับผม ก็ค่อยๆชุดขึ้นนะผมไม่ใช่ทีเดียวชุดขึ้นเลยไม่ได้นะผมต้องค่อยๆขึ้นนะผม ขึ้นทีเดียวหงายท้องเลยครับผม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ครับผม สี่สิบสี่สามร้อยนะผม นี่ผมเทเสร็จแล้วผม นี่ผมเนี่ยนะผมหน้างานก็จะแคบๆหน่อย เพราะว่าทำโรงจอดรถนะผม นี่ก็เทเสร็จแล้วนะผม ก็จะไปขึ้นงานอีกนะผม เที่ยวแรกนะผม นี่ผมทางเข้าเทครับผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ